สวยเพอร์เฟค จีนจิรชยาลูกสาวคนเล็กนกจอนนี่ดีกรีนักเรียนนอก เรียกว่าอยู่ในแสงมานานสำหรับจีนจิรชยาลูกสาวคนสวยของนักแสดงรุ่นใหญ่และผู้จัดละคร นกจริยาและ จอนนี่แอนโฟเน่ แต่ก่อนหน้านี้ยังเข้าวงการบันเทิงไม่เต็มตัวล่าสุดเข้าสังกัด It's All About With พร พร้อมเปิดใจกับทีมข่าวบันเทิงเนชั่นออนไลน์กับการทำงานวงการบันเทิงเต็มตัว ก่อนหน้านี้เธอนั้นโดนจับผิดเรื่องใช้เส้นสายเข้าวงการบันเทิง ซึ่งเธอเองก็ได้เปิดใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด และขอใช้ความสามารถของตัวเองที่มีพิสูจน์ข้อกล่าวหาดังกล่าว สำหรับจีนจิรชยาอายุ ยี่สิบห้า ย่าง ยี่สิบหก ปีถมดีกรีก็ไม่ธรรมดาเพราะเป็นถึงนักเรียนนอก King's College ลอนดอนประเทศอังกฤษเรียกว่าสวยด้วยเก่งด้วยเพอร์เฟกต์จริงๆ แล้ววันนี้ทีมงานที่นี่ ดอท คอม จะพามาส่องความสวยของเธอกันค่ะ